สวัสดีค่ะเพนกวินจากคาลิมบ้าค่ะ วันนี้จะมาสอนเล่นเพลงลม Ep สอง นะ ที่เราจะไปรับชมนะคะ ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเรื่องราวดีๆจากคาลิมบ้าครับค่ะนี้เรามีกลุ่ม Facebook นะสำหรับพูดคุยกับเรื่องของคาลิมบ้าถ้าเพื่อนคนไหนสนใจอยากพูดคุยกับเรานะคะ สามารถกดขอเข้าร่วมกลุ่มได้ที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปเลยนะคะทุกคน วันนี้ก็จะมาสอนทุกคนเล่นเพลงลมนะคะใน ท่อนที่สอง ถ้าสมมุติว่าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ แล้วก็สงสัยว่าท่อนแรกเนี่ยเล่นยังไงนะ กลับไปดูได้ก่อนนะคะ ในท่อนแรกกวินก็จะแปะลิงก์ไว้ให้บนนี้นะคะสำหรับท่อนแรกสำหรับ Ep สอง นี้นะคะ ก็จะสอนในของท่อนที่สองของเพลงนี้นะคะ แล้วก็ใน อี พี ต่อไปก็จะสอนอีกท่อนหนึ่งนะ ก็ยังไงรอติดตามกันด้วยกดกระดิ่งทิ้งไว้นะคะ วันนี้ก็ยังอยู่กับเจ้าคาลิมบ้าตัวนี้อยู่นะ อยู่กับ วี บี เอช เหมือนเดิมเลย Nova Series อุ้งเท้าน้องแมวนะคะ ใครที่เข้ามาดูแล้วชอบคาลิมบ้าตัวนี้ชอบเสียงคาลิมบ้าตัวนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะกวินก็จะแปะคลิปรีวิว วี บี เอช Nova Series ไว้ให้ข้างบนนี้นะ และถ้าเกิดใครที่ชอบแล้วก็สนใจอยากสอบถามอยากสั่งซื้อเจ้าคาลิมบ้าตัวนี้ก็สามารถเข้ามาสอบถามได้ตาม Facebook ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และใครที่เข้ามาดูคลิปนี้อยากได้โน้ตเพลงลมนะคะ ก็สามารถเข้ามาขอโน้ตเพลงลมได้ตามไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันนะคะว่าในท่อนนี้มีเทคนิคอะไรดีๆ หรือว่ามีอะไรแปลกใหม่มาสอนทุกคนไปดูกันเลย สำหรับท่อนที่สองของเพลงลมนะคะ มันก็จะเล่นคล้ายๆกับท่อนแรกเลย แต่ว่ามันจะแบบเปลี่ยน รายละเอียดนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่ามันจะเล่นยังไงแล้วมันมีกี่ท่อนบ้างเนี่ย โดยหลักๆเนี่ยก็คือจะแบ่งเป็นสี่ท่อนเนาะ คล้ายกับท่อนแรกเลย มาดูท่อนแรกก่อนนะ ก็จะเล่นคล้ายกันเลยนะคะ วิธีเล่นนะคะ ก็คือเล่นตัว E ทั้งหมดสี่ตัว พร้อมกับคอร์ด C major arpeggio แบบนี้นะ E กับ C ก่อน คู่ E E กับ G แล้วก็คู่ E แล้วก็ D ค่ะ แล้วก็ G กีด G major แล้วก็เล่นเหมือนเดิม แล้วก็ E กิ E minor นะ ต่อไปท่อนที่สองนะ อ่า เดี๋ยวเราลองมาทำท่อนที่หนึ่งพร้อมกันนะคะ ต่อไปท่อนที่สองนะคะ วิธีเล่นท่อนนี้ก็คือเล่นเหมือนเดิมเลย A คู่ F นะ C คู่ A G C กับ A G คู่ E D คู่ E G แล้วก็ G กี G major เดี๋ยวเราลองทำท่อนนี้พร้อมกันดูช้าๆนะคะ สามค่ะ ท่อนที่สามเนี่ยมันจะแตกต่างกับท่อนที่สามของท่อนแรก ที่เราสอนไปใน อี พี ที่หนึ่งนะคะ มันจะแตกต่างกันแค่ ตัวสุดท้าย เราจะเริ่มจาก A คู่ F เหมือนเดิม C คู่ A G C กับ A แล้วก็ C D คู่ E คู่ G G กับ B เอ้ย E กับ B D ค่ะ ทีนี้ในเพลงเนี่ยมันก็คือโน้ตตัว C เนาะ แต่ว่าเราเพิ่ม องค์ประกอบเสียงเข้าไปโดยการขีด A ไปหา C แล้วก็พร้อมกับกดตัว C นี้ด้วยนะ อ่า มันก็จะเป็นเหมือน A minor เนาะ แล้วก็เน้นเสียง C ด้วย อ่า เดี๋ยวเราลองมาทำเท่านี้พร้อมกันดูช้าๆนะคะ มันก็จะได้เสียงที่มันกดลงต่ำมากกว่าท่อนที่หนึ่งเนาะ ต่อไปท่อนที่สี่นะคะ วิธีเล่นท่อนนี้ ก็จะคล้ายๆกับท่อนที่สี่ของท่อนแรกของเพลงลมเนาะ แต่ว่า มันจะมีตัวสุดท้ายที่เล่นต่างกันออกไป เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีเล่นนะคะ เริ่มจาก A กันเลยนะ A C คู่ D E F กับ D C A กับ D C A G แล้วก็คู่ C E G E G C major เดี๋ยวลองมาทำท่อนนี้พร้อมกันดูช้าๆนะคะ ต่อไปแล้วถ้าฝึกทีละท่อนคล่องแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาทำทั้งเพลงดูพร้อมกันนะ เป็นไงกันบ้างคะหลังจากที่ดูกวินสอนไปมันไม่ต่างอะไรกับท่อนที่หนึ่งเท่าไหร่เลยเนาะมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆทุกคนฝึกคล่องยังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาติดตาม อี พี ต่อไปนะว่ากวินจะสอนท่อนอะไรต่อแล้วก็เป็นยังไงอย่าลืมกดกระดิ่งทิ้งไว้นะคะจะได้รู้ว่าท่อนต่อไปมาเมื่อไหร่สำหรับวันนี้บ๊ายบาย